ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะกล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจโทคำรณวิทย์ได้รับการปล่อยตัวจากประเทศญี่ปุ่นหลังถูกจับกุมกรณีพกพาอาวุธปืนเบื้องต้นในขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อหรือว่าพูดคุยกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์แต่อย่างใดอย่างไรก็ตามในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรู้สึกยินดีกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ที่ได้รับการปล่อยตัวเนื่องจากว่าเป็นคนไทยด้วยกันแต่ก็กลับมีสื่อบางสำนักมองเป็นการแสดงความยินดีออกนอกออกออกหน้าออกตาเสมือนว่าเป็นพวกเดียวกันทั้งนี้ขอยืนยันว่ามีความเป็นห่วงในฐานะคนไทยด้วยกันและในฐานะที่พลตำรวจโทคำรณวิทย์เคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นขณะเดียวกันก็ขอฝากถึงสื่อที่เขียนถึงเรื่องดังกล่าวว่ามีการแสดงออกอย่างออกหน้าออกตาว่าผิดตรงไหนที่เป็นห่วงในฐานะคนไทยด้วยกันเองพร้อมอยากจะถามว่ามีอะไรให้ทำมากกว่านี้หรือจะให้บอกว่าสมน้ำหน้าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะแสดงออกเช่นนั้นสื่อมวลชนไม่ควรจะคับแคบและอย่าอคติในการนำเสนอข่าวค่ะ